เผยหลักฐานเด็ดเบลล่ามูฟออนแล้วหลังเวียร์จดทะเบียนสมรส ล่าสุดทำแฟนแห่ยินดีหลังพี่เวียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ทะเบียนสมรสพร้อมระบุข้อความว่า 0:49 น.เวียร์พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่พี่ตั๊กผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ555วิกกี้ไอ้ก้าวย้อนกลับไปตอนเช้า 9.19 น.น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2คน555ผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ้อพี่ตั๊กห่างไป3โลไอ้ก้าวบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอยฮัลโหลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับสั้นๆที่ไหน เจอกันขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีๆที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ และเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแฟนๆได้จับสังเกตในอินสตาแกรมของเบลล่าก็ได้ลบภาพที่เคยถ่ายกับเวียร์หายเกลี้ยงไม่ว่าจะเป็นภาพทริปที่เคยไปด้วยกันหรือแม้กระทั่งงานคู่ที่เคยทำด้วยกันก็หายเกลี้ยงไปจากอินสตาแกรมของนางเอกสาว ร่วมแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้